เหม็นเนี่ย
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยจิ้มเลย
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยตาบเลย
เนี่ย
เออสมที่นี่จืด
เนี่ย เนี่ย
เออว่าก็ไม่กล้าตีเหรอ
มึงว่า ไอ้นี่ดิเดี๋ยวหาไม้ก่อน
ว่าก็ไม่กล้าตีเหรอเดินไม้นั่นแข็งดีเอิงอ่ะ เอิงนั่นไม้นั่นแข็งดี
เดี๋ยวแต่มึงฟัง
เจ็บไหม
กูบอกว่ากลิ่นน้ำมันเหม็นมึงไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมเนี่ย
เจ็บไหม เจ็บไหม
อ๋อเออนั่นไอ้นี่นี่
นั่งรู้กันที่ไหนเนี่ย
ตาเริ่มแดงละตาเริ่มแดงละ
นี่จะมีอะไรจะมัน
นั่งไปหาพ่อมึงก็บ้านมึงนู่น
เออ
เริ่มนิ่งละเริ่มนิ่งละเริ่มนิ่งละ ตอนนี้บอก
ว่าก็ไม่กล้าตีแล้ว
ตอนนี้
เก๋อย่าโทรศัพท์จะลอยเด้อ
ตอนนี้บ่อน้ำตา กำลังกันตัวอยู่
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปหาพ่อมึงนู่น ไปเลย
ตอนนี้บ่อน้ำตากำลังกันตัวอยู่
ไปอาบน้ำรอเลย
เออ เดี๋ยวมันจะตัดได้ไง เซ็ตทีที่นี่
โอ้ย
เจ็บเจ็บ
โอ้ย